สบายดีลุงเขา
สบายดี
มื้อนี้กินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้
กินข้าวเหนียวมัน
อืม
อืม
อันนี้ส้มปลาเพิ่น ทอดใส่ไข่ เจริญอาหารขนาดได้นะ แซ่บบ่ คำบักใหญ่เลย ข้าวเหนียวก็ร้อนๆเนี่ย เออ จัดเต็มเลย ซี้นแห้งก็ซื้อซื้อนำสาวไทยบ่
อืม
อืม บ่แต่ แม่ค้าเอิ้นนี่ว่าลุงซื้อเบิดแหละ
อืม เฮ็ดกันไปเก็บเฮ็ดก็ไทยว่าวัน
ก็ถ่าย
อืม
พาไปเก็บเห็ด กลับมาเจ็บหลังเจ็บแอวนอนตื่นมา <laughs> ซี้นแล้วก็ อ่อนนิ่มดีนะนุ่มแบบ บ่บ่แข็ง
นุ่ม
ซื้อบางอย่างเนี่ยบางคนนี่แข็ง กินยาก นี่อันนี้ก็แซ่บเลยนี่เพิ่นมาดัดปรุงใหม่เนี่ยซื้อของเขายังบ่พอใจเนี่ย ตีไข่ใส่อีกสามหน่วยปรุงเข้าไปอีกจักเจียวจักหยัง
อืม
มื้อนี้ของหลายอย่างขนาดปาด
อืมจัก จักกุ้งจัก
กุ้งซีมแล้วบ่กุ้ง
หวาน
หวานนิดนึงเนาะเพราะว่ามันแบบ
อืม คนไทยเราเห็นหวาน
คันคนมักหวานก็แซ่บ คันเราบ่มักหวานก็ ส่วนตัว Mith Wang นี่บ่มักแล้วหวานนี่ มักแต่ส้มเผ็ดเค็มเท่านั้นแหละ นวลหวานนี่บ่ถูกใจปานใดเลย คือตำบักหุ่งคือกันเด้คันหวานบ่มักเลย กินแซ่บคือเก่าเนาะ
อืม
นอนน้อยได้เพิ่นนั่น เบิ่งทีเลเบิ่งทีวีนี่จนฮอดบ่ได้
สอง
สามโมงเช้าตีสามพุ่นแหละไป
อืม ตีห้าก็ลุก
อืมตีห้าลุก ลุกมาก็กินนั่นกินนี่เลย
นอนต่อ
นอนต่อสบาย ตำบักหุ่งถูกใจอยู่บ่มื้อนี้
อืมเรื่อง
อายุแปดสิบแล้วกินตำบักหุ่งได้มันก็แสดงว่าแข็งแรงเติบแล้ว ขับรถยังได้อยู่เด้อเด้อเมื่อวานนี้พาไปป่าเหยียบว่าซั่น ย้านตำฟานตายหรอกพะยัง ขับไวนะ
กินได้ไหม
กินเจ้า
อืม พอแล้ว
จานเพิ่น ยังเต็มอยู่ กินแซ่บแล้วยังก็บ่เว้าเลยบ่เว้าจักคำเลยนะ
มันกำลัง
กำลังฟิน กำลังแซ่บกำลังได้ที่ อืม เอาแล้วแล้ว
อืมชอบเรามากินไหม
กินเหล้าให้ยังวะนี่นี่บ่กินดอก
นะ
บ่ต้อง อยากกินเหล้าอีกโว้ย กินข้าวมาแล้ว เอา อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืน ร้อยปีเด้อ ร้อยหนึ่งปีก็ได้ มื้อนี้บ่กินเหล้าแห้งเอาเบียร์คนละ ขวดแล้วก็พอ
อ่า
คุณ
คักหลายคักหลาย
<laughs> คักหลายว่าซั่น แซ่บเด้นี่เพิ่นปรุงมานี่โอ้คักเด้อนี่ ส้มปลานี่
อืม คักแล้วกับตำส้มอีก อืม อืม
ก็ยังหนุ่มนี่โอ้ไปแข่งกินก็สิได้อยู่ได้เนี่ย
อืม
ตัวกุ้งนี่เสียดายหวานหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ซีมเบิ่งเบิ่งหนึ่งหวาน โอ้ถูกใจเลยเนาะ
อืม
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 เบิ่ง YouTube เบิดมื้อเลย โอ้เสียงอึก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 ว่าซั่นเด้ แซ่บ
คักนะ
อืม
สาวกบเว้าหวานนี่นี่ว่าโอ้ยเบิ่งเจ้ากินดิบพุ่นน่ะ
<laughs> เนาะ
อันนี้แก้วมาแข่ง
โอ้มีกลาง
แก้วบองบ่อืม
เจ้าหยังก็ได้
อืมนี่
อืม
โอ้อยากอิ่มเลยเนี่ย
อิ่มได้แท้
เออ คงเมื่อยเมื่อวานนะ เอาได้ไหมผักนะเจ้ากินตำส้มบ่มีผักนะ
กินข้าวเหนียวนอนม่วนอยู่ดอก
อืม อืม เออ ก็ใส่มะนาวมาพิลึกแท้
<laughs>
กลางบ่หลาย
เห็นอยู่อืม
อืม โอ้อยากอิ่มเลย
อืม คำสุดท้าย เอา คลิปหน้าเจอกันใหม่ลุงเขา
อืม
อยู่ดีมีแฮง เอาบ๊ายบายเด้อ
อืม